คุณพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อาสมของปู่พระเขา คุณพระพายสิงห์บิดงสมบัติพ่อ สิบห้าชั้นดินคุณแม่พระธรณี พระเจ้ากรุงพาลีพระเจ้าตุ โลกโลกบาลทั้งสี่ทิศ ถึงกรุงบาดาลพญานาคนคราช นาคานาคีพระแม่คงคาพระแม่โพธิ์ศพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บนผืนพระสุธาก็ดี พร้อมด้วยยมราชยมพระบาลเทวทูตและนายทวารคุ้มครองปกปักดูแลและรักษา ขออัญเชิญชั้นพรหม ชั้นเทพ ชั้นเทวดาจนกว่าถึงชั้นดาวดึงส์สร้อยแปดพระมุนีเทวดาอยู่ตามวิมานเมฆเมืองฟ้าอยู่ตามบ้านเรือนน้อยและใหญ่อยู่ตามป่าเขาลำเนาไพร ขอยานบารมีมาโปรดภูมิโลกมนุษย์อาสมของปู่พระเขา